ที่ให้เกียรติมาเป็นผู้ เปิดงาน Sport Night ครับ แล้วก็ปิดการแข่งขันกีฬาท้องถิ่นสัมพันธ์ครับอบตสัมพันธ์วันท้องถิ่นไทยนะครับ ในวันนี้ ขอบคุณทั้งหกอบตนะครับ ขอคนเชิญรางวัลที่สวยหน่อยครับเนี่ยอยากให้โชว์ครับนี่สาวโสดครับอบตหนองไผ่ล้อมนี่ครับทั้งสามสาวนี่แหละครับ <laughs> ขอขอบคุณท่านนายกอบตคึมชาติท่านนายกมาตีศรีราชเราครับขอขอบคุณท่านนายกอบตดอนดังท่านนายท่านสุบรรณเมื่อขวง ขอขอบคุณท่านนายกอบตดอนดูท่านประมุลทองยศ ขอขอบคุณท่านนายกอบตนนทาตท่าน สันกัมปนาวราวันขอขอบคุณท่านนายกอบตหนองเม็กครับท่านนายกวสันต์เปรมศรีครับ อนุเคราะห์เครื่องเสียงด้วยทั้งสองวันครับ ขอ ขอคนเชิญรางวัลที่สวยก่อนครับสามสาวกัน นะครับ อขออนุญาต แจ้งกำหนดการนิดนึงนะครับหลังจากมอบรางวัลเสร็จครับเราจะมอบรางวัลพื้นบ้านก่อน มีอยู่สาม สามประเภทนะครับ ขออนุญาตประกาศเฉพาะ กีฬาพื้นบ้านนะครับสำหรับคนที่ได้ที่หนึ่งนะครับจะมอบ แล้วก็กีฬาสากลนะครับเราจะมีถ้วยให้เฉพาะผู้ที่ได้รับ ผู้ที่ชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง อันดับที่สองที่สามเราจะประกาศเป็นเพื่อเป็นเกียรติเฉยๆนะครับ เพื่อเป็นเกียรติให้แก่ท่านนะครับ ขอทั้งสามสาวเลยครับนี่สาวโสดเดี๋ยวอบตหนองไผ่ล้อมนี่แหละครับ หลังจากมอบรางวัลเสร็จนะครับเราจะมอบธงเจ้าภาพปีต่อไปครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่าจะอยู่ที่อบตใดนะครับ ธงเราเตรียมไว้แล้วครับเดี๋ยวจะมอบให้เจ้าภาพปีต่อไป หลังจากมอบธงเจ้าภาพปีต่อไปเสร็จ เป็นพิธีเปิด Sport Night อย่างเป็นทางการนะครับ ผู้กล่าวรายงานโดยท่านนายกอบตหนองไผ่ล้อมท่านนายกสิทธิศักดิ์แก้วหาวงศ์ ประธานในพิธีเปิดในวันนี้คือท่านสจเม้งท่านสจสิริชัยครับ
ว่าเอานามสกุลแล้ว
พร้อมแล้วนะครับ รางวัลแรกนะครับกีฬาพื้นบ้านครับ ขอเรียนเชิญท่านนายกสุบรรณ เมื่อขวงครับนายกอบตดอนด่างเป็นผู้มอบครับ ขอเรียนเชิญผู้มอบครับผมเชิญบนเวทีครับ ขอเรียนเชิญครับไม่อยู่ขอตัวแทนด้วยนะครับขอเรียนเชิญทั้งหมดเลยครับ อันดับที่สองที่สามขออนุญาตไม่ประกาศนะครับกีฬาพื้นบ้าน พอเราวิ่งพร้อมกันครับเมื่อเช้านี้
น่าจะให้ท่านประธานมอบนะ น่าจะให้ท่านประธานมอบท่าน ท่านนายกขึ้นไป เปลี่ยน เปลี่ยน
นายกขึ้นครับสจ
น้องอ้อมเชิญครับน้องอ้อมเชิญครับ ท่านกีฬาพื้นบ้านบอกว่าเชิญพร้อมกันเลยนะครับ ท่านแรกคือท่านนายก สุบรรณเมื่อขวงนะครับท่านนายกอบตดอนดังเป็นผู้มอบ ของรางวัลประเภทวิ่งกระสอบ ท่านต่อไปครับท่านนายกอบต ดอนดูนะครับท่านประมุลทองยศครับขอเรียนเชิญข้างบนเลยครับท่านบอกว่าท่านเงาเงาครับขอเรียนเชิญเลยครับเดี๋ยวมอบกีฬาพื้นบ้านทั้งสามประเภทพร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวเป็นรายบุคคลไปนะครับประเภทชักกระเยอ แล้วก็ประเภทวิ่งสามขาครับขอเรียนเชิญท่านนายกสันกัมปนาวราวันครับท่านนายกอบตดอนนนทาตครับ เป็นผู้มอบครับขอถ้าไม่อยู่ขอเป็นตัวแทนด้วยนะครับขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญครับบนเวทีเลยครับ น้องอ้อมบนเวทีนะครับน้องอ้อมเชิญที่บนเวทีครับน้องอ้อม ขอเรียนเชิญท่านนายกทั้งสามท่านครับขอกราบเรียนท่านนายกทั้งสามท่าน ให้เกียรติมอบครับ ครับเชิญท่านบนเวทีเลยครับเดี๋ยวมอบเขายื่นมอบข้างหน้านะครับยืนทั้งสามท่านด้วยกันเลยครับท่านยิ่งใหญ่ที่สุดในท้องถิ่นแหละครับทั้งสามท่าน ตอนมอบค่อยยืนออกมามอบนะครับ ชนะเลิศ กีฬาพื้นบ้านประเภทแรกประเภทวิ่งกระสอบ <laughs> มีเสียงแล้วครับ <laughs> ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งอบตโนนธาตุครับ ขอตัวแทนครับหลายคนก็ได้ครับหลายคนทีมงานก็ได้ครับเชิญรับข้างบนเลยครับ ชักภาพถ่ายรูปเพื่อเป็นเกียรติประวัติครับ กราบเรียนท่านนายกสุบรรณแม่ขวงครับท่านนายกอบตดอนดังเป็นให้เกียรติผู้มอบครับ นะครับเชิญด้านครับด้านหน้าเลยครับ มองกล้องด้วยครับผม ครับเป็นเกียรติประวัติครับขอเสียงตบมือด้วยครับ ท่านนายกอย่าเพิ่งลงนะครับยืนเป็นเพื่อนก่อน ประเภทที่สองครับ กราบเรียนท่านนายกประมุลทองยศครับท่านนายกอบตดอนดูครับเป็น ให้เกียรติเป็นผู้มอบครับ ประเภทชักกะเยอ ชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง อบตหนองเม็กครับ <laughs> เสียงตบมือด้วยครับ เชิญรับข้างบนเลยครับเป็นทีมก็ได้ครับเป็นทีมก็ได้ครับชายหญิงครับขึ้นมาเลยครับ เป็นเกียรติประวัติของท่านครับรับเป็นทีมก็ได้ครับ กราบเรียนท่านนายกประมุลทองยศครับท่านนายกอบตดอนดูครับ ให้เกียรติเป็นผู้มอบครับ มองกล้องเลยครับเอาไว้เกียรติประวัติครับ ขอเสียงตบมือด้วยครับ ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ท่านอย่าเพิ่งลงนะครับเดี๋ยวข้างหลังก่อนครับ ต่อไปครับกีฬาพื้นบ้านประเภทที่สามครับ ลิงสามขาครับ กราบเรียนท่านนายกสันกัมปนาวราวันครับท่านนายกอบตโนนท่าให้เกียรติเป็นผู้มอบ ชนะเลิศอันดับที่หนึ่งคือ อบตโนนธาตุครับขอเสียงตบมือด้วยครับ ขอเชิญตัวแทนครับรับมอบครับสองสามคนก็ได้ครับ เชิญด้านหน้าเลยครับ ขอเสียงตบมือด้วยครับ ครับผมช่างภาพหล่อก็ได้ครับไม่เป็นไรครับขอบคุณท่านนายกทั้งสามท่านนะครับท่านนายกอบต ดอนดังท่านนายกอบตดอนดูท่านนายกอบตนนทาครับขอเชิญเรียนเชิญท่านพักผ่อนครับ